สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับ WagonZ Studio เช่นเคย ดำเนินรายการโดยมอสครับ กับ แปด ทริคใน Among Us ที่คุณอาจจะยังไม่รู้
เฮ้ยใครเป็น impostor
ก่อนจะไปเริ่ม แปด ทริคที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆในด่านยานอวกาศหรือด่าน Skeld เตรียมไว้ให้ทุกคนได้รับชมก่อนครับ โอเคครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปในเกมอะครับ ในห้องเตรียมตัวจะมีข้อมูลของห้องทางซ้ายขึ้นให้ดูใช่ไหมครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า Common Tag ถูกตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่ ซึ่งถ้าถามว่า Common Tag นี่คืออะไร Common Tag คือแท็กที่ทุกคนจะมีเหมือนกันครับ ซึ่งสามารถตั้งได้สูงสุดแค่ สอง ครับ ซึ่งในด่านสเก็ตเนี่ย Common Tag จะมีอยู่แค่ สอง อย่างนั่นก็คือ Swipe Card และ Wiring Tag ครับผม ดังนั้นก็รู้ได้เลยว่าถ้าเกิด Common Tag ถูกตั้งไว้ที่ หนึ่ง แล้วมีคนพยายามจะซ่อมสายไฟ ทั้งๆที่เรามี Swipe Card เนี่ย เราก็ดูได้เลยว่าคนคนนั้นนะครับเป็น Imposter กลับกันถ้าเกิดเรากำลังซ่อมสายไฟอยู่แล้วมีคนเดินไป Swipe Card เนี่ย ก็ให้รู้ไว้เลยครับว่าคนนั้นแหละครับ Imposter ครับผม ครับผมมาเริ่มที่ทริคแรกกันเลยครับ เป็นทริคของ Imposter ครับ ในการเว้นในห้อง Security Medbay แล้วก็ Electric นะครับ เราสามารถเช็คได้ว่ามีคนดูกล้องอยู่หรือเปล่าจากการเว้นครับ ปกติการเว้นปกติถ้าเราเว้นจากห้องไฟฟ้าไปห้อง Security เนี่ย เราจะไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับว่ามีคนดูกล้องอยู่ข้างบนหรือเปล่า เพราะว่ามุมมองของเราไม่สามารถมองเห็นถึงครับ ดังนั้นครับให้เราเว้นไปที่ห้อง Medbay ก่อนครับ จากนั้นกดกลับมาที่ห้อง Security เราจะสามารถมองเห็นได้แว็บหนึ่งมุมซ้ายบนว่ามีใครดูกล้องอยู่หรือเปล่า ทริคนี้นะครับจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคุณทำการฆ่าที่ห้องไฟฟ้า และเราทำการเว้นเพื่อจะหนีออกจากสถานที่เกิดเหตุ ไม่ว่าเราจะเว้นไปที่ Medbay หรือ Security ก็ตาม ถ้าเกิดเราเว้นไปที่ Security ถ้าเราเว้นออกไปโดยที่ไม่รู้ว่ามีคนดูกล้องอยู่หรือเปล่า เราก็จะถูกจับได้ครับ หรือถ้าเราเว้นไปที่ Medbay แล้วเรากดออกมา แล้วเราเดินออกไปโดยที่ไม่รู้ว่ามีคนดูกล้องอยู่หรือเปล่า กล้องวงจรปิดก็จะจับเราได้ครับว่าเราเดินออกจากห้อง Medbay ซึ่งอาจจะเป็นที่ถูกต้องสงสัยครับผม ต่อไปเป็นทริคของทั้ง Crewmate และ Imposter นะครับ อยู่ในด่านโปลัสหน้าห้องสแกนนะครับ ถ้าเกิดเรายืนอยู่บนท่อน้ำ ถ้าเกิดเราเป็น Crewmate นะครับ แล้วเรายืนอยู่บนท่อน้ำเนี่ย ถ้าเกิดมี Imposter เว้นออกมาเนี่ย เราจะสามารถเห็นชื่อเขาผ่านการทะลุกำแพงมาได้ครับผม ซึ่งนี่เราก็สามารถใช้จับได้ครับว่าใครเนี่ยเป็น Imposter ครับผม ต่อไปทริคที่สามอยู่ในด่านสเก็ตนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะมี quest ดาวน์โหลดอยู่ที่ไหนก็ตาม หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะทำการอัปโหลดไฟล์อยู่ที่ห้องแอดมินนะครับ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราเริ่มเกมมาแล้วเราเดินลงมาที่ห้องแอดมิน แล้วเริ่มมามีคน fake ดาวน์โหลดที่ห้องแอดมินเลย เราก็สามารถรู้ได้เลยครับว่าคนคนนั้นแหละครับเป็น Imposter ครับผม ต่อไปเป็นทริคที่สี่นะครับ ในด่านโปลัส หลักการง่ายๆของทริคนี้ก็คือการเอาตัวเข้าไปบังกล้องวงจรปิดครับผม ถ้าเกิดกล้องวงจรปิดนั้นมีแสงกระพริบอยู่นั้นแสดงว่ามีคนดูอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปบัง Imposter นั้นก็จะไม่รู้ว่ามีใครดูกล้องวงจรปิดอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิด Imposter มาฆ่าเราจังหวะนั้น เพื่อนก็จะรู้ได้ทันทีครับว่าใครเป็น Imposter ครับผม ซึ่งกล้องทุกตัวในด่านโปลัสนะครับ แทบจะสามารถถูกบังได้หมดเลยครับ ฉะนั้นเราก็สามารถปรับใช้ในจุดต่างๆตามแมปของด่านโปลัสได้ครับผม ซึ่งก่อนจะไปเข้าทริคที่ห้ากันนะครับ เราต้องพูดถึง Common Tag ในด่านโปลัสกันก่อนครับผม ซึ่ง Common Tag ในด่านโปลัสจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างครับผม คือรูดบัตร สแกนบัตร เสียบสายไฟ แล้วก็ไขกุญแจนะครับผม ซึ่ง Common Tag คือแท็กที่ทุกคนจะมีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีแท็กอะไรสักอย่างหนึ่งใน สี่ อย่างนี้ ทุกคนก็จะมีแท็กเดียวกับเราครับผม ต่อไปเป็นทริคที่ห้านะครับผม เป็นทริคที่เกี่ยวกับ Common Tag ในด่านโปลัสนะครับ นั่นก็คือแท็กไขกุญแจครับผม แท็กนี้มีความลับอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือรูที่เราเสียบเข้าไปครับ จะตรงกับตำแหน่งเราในหน้าประกาศโหวตครับผม ซึ่ง Imposter ก็จะมีรูกุญแจตรงกับหน้าประกาศโหวตเช่นกันครับผม แต่ถ้า Imposter ไม่รู้ทริคนี้แล้วก็เราก็สามารถไปถามทุกๆคนได้ครับว่า เฮ้ย พวกแกน่ะเสียบรูกุญแจรูไหนกันงั้นเหรอ แต่ส่วนใหญ่คำตอบที่จะได้กลับมาก็คือ จำไม่ได้ ต่อไปเป็นทริคที่หก ซึ่งเป็นทริคที่ค่อนข้างจะไร้สาระที่สุดในบรรดาทริคทั้งหมดแล้วครับ ซึ่งทริคนี้อยู่ในด่านยานอวกาศนะครับผมที่แท็กชิลครับผม ซึ่งทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าแท็กชิลนั้นไม่จำเป็นจะต้องเดินไปกดที่ถึงชิลครับผม เราสามารถกดได้จากทางรั้วได้เลยครับ และก็ทริคนี้จะพูดถึงก็คือ เราสามารถกดตรงกลางระหว่างสามชิลครับ เพื่อสามารถเหมือนกดทั้งสามชิลพร้อมกันได้เลย เราลองไปดูรูปดีกว่าจะได้เข้าใจนะครับว่ากดทั้งสามชิลพร้อมกันเป็นยังไง ต่อไปเป็นทริคที่เจ็ดนะครับผม เป็นทริคในด่านมิล่า เอช คิว ครับ ซึ่งทริคนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีเพื่อนมาด้วยกันนะครับผม ทริคนี้จะอยู่ในจุดทางเดินระหว่างจากยานเราเข้าไปในบอลลูนนะครับ ซึ่งถ้าเราเดินชิดบนสุดของกำแพง เราจะสามารถซ่อนชื่อได้ระหว่างทางที่เป็นยานอวกาศกับบอลลูนนะครับ เป็นตรงจุดที่เป็นท้องฟ้า ซึ่งจะสามารถทำให้เราสามารถ stack กับเพื่อนได้ครับผม และถ้าเกิดมี Imposter มาฆ่าเราก็สามารถ Surprise Motherfucker Imposter ได้ครับ ต่อไปเป็นทริคสุดท้ายนะครับผม ทริคที่ แปด ที่จะพูดถึงด่าน Mira เอช คิว ครับผม ในทางเดินระหว่างห้องแลบกับห้อง Reactor ครับผม ซึ่งทั้งสองห้องนี้จะไม่สามารถ เอ่อ ถ้าเราอยู่ในห้องอะครับผม ไม่ว่าจะอยู่ในห้องแลบหรือห้อง Reactor เราไม่สามารถมองทะลุกำแพงมามองเห็นระหว่างทางเดินได้นะครับผม แต่ถ้าเราอยู่ในระหว่างทางเดินเนี่ย เราจะสามารถมองเห็นทั้งสองห้องจากตรงกลางได้เลยครับผม ซึ่งห้อง Reactor อาจจะเห็นได้น้อยหน่อยเพราะว่าเป็นกระจกแบบไม่ใช่กระจกยาวทั้งแถบนะครับผม ซึ่งถ้าให้พูดแล้วทริคนี้ก็ค่อนข้างไร้สาระพอๆกับทริคที่หกแหละครับผม สวัสดีครับ ผมมอสหนึ่งในทีมงาน WagonZ Studio ถ้าคุณเป็นผู้ชมที่ชมมาถึงตรงจุดนี้ของวิดีโอ ผมต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ และได้โปรดช่วย Subscribe เพื่อที่พวกผม WagonZ Studio จะได้ช่วยกันผลิตคอนเทนต์ที่ดีออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าอยากจะได้คอนเทนต์เกม อนิเมะ ข่าวสาร ทีมงานก็พร้อมที่จะทำให้ครับผม ขอบคุณมากนะครับ และวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Watch out! The floor is lava!